สวัสดีค่ะ วันนี้ Rod geng จะมารีวิว Woody ให้นะคะ ตามคำขอมีหลายคนบอกว่าซื้อจากที่ไหน Woody ทำจากอะไร Woody พูดได้ไหม ก็วันนี้จะมาตอบคำถามที่อยู่ในใจของคนนะคะ ก็ Woody ตัวจะทำมาจากผ้า ข้างในจะเป็นฟองน้ำนะคะ นิ่มๆ นี่ นิ่มๆ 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 ส่วนมือก็จะเป็นพลาสติก พลาสติกแบบแข็งๆอ่ะ เดี๋ยวตบ ตบมือให้ ได้ยินเสียงใช่ไหม อย่างเงี้ย เป็นพลาสติกเงี้ย อะไรไม่รู้อะ <laughs> แล้วก็ส่วนหน้าจะเป็นยางนะคะ จมูกวูดดี้แหลมมาก หน้าตาเหมือนในหนังเลย หลอนไหมคะ หมวกถอดได้ค่ะ หมวกก็เป็นพลาสติก แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เหมือนในหนังทุกอย่างค่ะ รายละเอียดอะไร เหมือนในหนัง ส่วนบูทก็จะเป็นพลาสติกนะคะ นี่ อันนี้เหมือนในหนังมาก แอนดี้เขียนไว้ลายมือแบบในหนังเป๊ะเลย แต่เจ้าของใหม่ชื่อ Rod geng นะคะ ไม่ใช่แอนดี้ นี่ ข้างหลังก็จะมีห่วงยาง ดึงเอาไว้เพื่อให้วูดดี้พูด มันมีเสียง เหมือนตุ๊กตาบายเลย แต่ตุ๊กตาบายแบบเปลี่ยนตาไม่ใช่ปีเสียง ความพิเศษของตุ๊กตารุ่นนี้ก็คือมีเสียงเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีอะไรหรอก เฉยๆนะ Rod geng ว่า มันเป็นตุ๊กตาเฉยๆ แค่แบบเขาเป็นดาราจาก Toy Story แค่นั้น จุดขายคือมีเสียงนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวเสียงกันนะคะ ว่าเขาจะพูดว่าอะไรบ้าง มีประมาณห้าเสียงนะคะ เสียงที่หนึ่งแนะนำตัวก่อน อ่า กดแล้วนะ
My name's Woody.
เสียงที่สอง
You're my favorite deputy. Yeehaw, cowboy! There's a snake in my boot. Howdy, partner.
<laughs> มีนี่ด้วยอะไรอะ มีงูอยู่ในรองเท้าฉัน <laughs> มุกแบบในหนังเลย ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันนะคะ เนี่ยแหละ Rod geng เขาบอกว่าเล่นหนุกมาก มีเสียงด้วย แต่ก็เหมาะไว้สะสมมากกว่านะคะ แล้วพบกันใหม่กับรีวิวหน้าค่ะ บ๊ายบาย